สวัสดีครับ ผมครูเอิร์ธเป็นเทรนเนอร์ T1 Fitness ครับ วันนี้ผมก็มีเทคนิคการออกกำลังกายดีๆมาฝากนะครับ ลองฝึกกันดูครับ วันนี้เราจะมาฝึกกล้ามเนื้อ Bicep ต้นแขนด้านหน้านะครับ อันดับแรกเลย เราก็ต้องเลือกน้ำหนักของดัมเบลที่เหมาะสมกับร่างกายของเราก่อนนะครับส่วนผมนะครับ ผมเลือกเป็นน้ำหนักอยู่ที่ 10 ปอนด์ โอเคครับ ท่าที่ผมจะสาธิตนะครับ ผมเล่นทั้งหมด 3 เซต เซตละ 7 ครั้ง โดยการวิธีการเล่นก็คือ 1 ยกขึ้นดัมเบลขึ้นมาครึ่งหนึ่งนับ 1 ลง ขึ้นมานับ 2 ลง นับ 3 ขึ้นลง จนถึง 7 ครั้ง แล้วก็ลง แล้วก็ขึ้นมาสุด ลงมาครึ่งเดียว ขึ้นสุด แล้วก็ลงครึ่งเดียว ขึ้นสุด ลงครึ่งเดียวอีก 7 ครั้ง เป็นเซตที่ 2ต่อไปขึ้นมาแล้วลง แล้วขึ้นสุด 1 2 3 ลง ขึ้นสุด 7 ครั้งนับเป็นเซตที่ 3อันนี้ข้างขวานะครับ ต่อไปก็เป็นข้างซ้าย เล่น 2 ข้างเข้ากันแล้วเล่นเหมือนกันนะครับ ท่าทั้งหมดที่ผมแนะนำไปนะครับ เป็นการเล่นแบบ superset นะครับ ต่อไปผมขอฝากกดติดตามช่อง T1 Fitness Channel ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
We gon' make it all the way.